นี่ฮาวไฮไฮ HinabeHongFei มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเฟยมีสิ่งดีๆจะมานำเสนอไม่สิต้องเรียกได้ว่ามีสีสันในชีวิตนะคะ จะมานำเสนอให้กับทุกคนนะคะ เกมอายาคาชิวังวนรักเทพบุตรอสูรเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคุณคุณชื่อเกมนี้บ้างไหมเป็นเกมจีบหนุ่มเห็นไหมคะว่ามีหนุ่มๆกำลังรายล้อมเฟยอยู่ โอเค สงบจิตสงบใจเกมนี้นะคะเป็นเกมแนวย้อนยุคญี่ปุ่นโบราณนะคะ คนที่ชอบอะไรย้อนยุคแบบนี้นะคะ ต้องติดใจแน่นอนเลยอายาคาชิเนี่ยจะแปลว่าภูตผีปีศาจของญี่ปุ่นนะคะ เกมนี้ก็เห็นไหมคะว่าหนุ่มๆทุกคนเนี่ยเป็นอายาคาชิเป็นคนก็มีนะคะ เรียกได้ว่าหลากหลายสปีชีส์เลยทีเดียวนะจุดประสงค์นะคะที่เฟยจะมาเล่นเกมนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเฟยจะมาฝึก skill ค่ะทุกคน skill อะไรพอจะเดาได้ไหมใช่ มันก็คือ skill การต๊อสาวนั่นเอง ถึงแม้ว่าในเกมจะมีแต่หนุ่มๆนะคะ แต่ว่าเฟยเชื่อว่าเราสามารถนำมา adapt ไปใช้กับสาวๆได้นะคะ โอเค พร้อมลุยละ โอ้ อ่ะอันนี้
久しぶりだな。
โห เป็นพี่ชายที่หล่อมาก ไม่ได้เจอกันนานนะชาบู ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อไม่เขียงชาบู
人聞き悪いな。
อ๋อ คุณครูยาเขาเป็นนักเขียนเขียนหนังสือประเภทไหนเหรอคะ
俺はれっきとしたも
ใช่เรื่องที่แบบว่าใช้แส้ใช้เทียนอะไรงี้หรือเปล่า ที่เกิดจากไม้ไผ่แบกขวานไปไล่ยักษ์
に担いで鬼退治。
What นั่นมันโมโมทาโร่หรือเปล่านะทำอะไรกันนะผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายสี่คนอืมน่าคิดจังเลย
茶ぐらいいつでも出してやる。
โอ้โห แล้วมาอีกนะ จะเตรียมชารอไว้เสมอ เขาติดใจเฟยด้วยแหละ แบบนี้ต้องมาอีกแล้ว
おかしいね。ここお前の家だったっけ？
โอ้ยไปส่งแค่หน้าประตูเองเหรอคะไปส่งในบ้านเฟยเลยก็ได้นะ
じゃあな、気をつけて帰れよ。
อุ้ย ไม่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 จะไม่ให้ไปเจอกับสาวพิกซาร่า เดี๋ยวสาวพิกซาร่าเขาหวั่นไหวกันหมด ไม่ สาวๆหวั่นไหวได้กับเฟยคนเดียว ทุกคนเกมนี้มีน้องแมวด้วยนะคะ น่ารักไหม บางทีอ่ะ การจีบแมวอ่ะ ก็อาจจะเอาไปใช้กับโมนี่ก็ได้นะ
逃げるぞ。
ทุกคนคะเขาชวนให้เฟยหนีตามกันไป เขาบอกให้เฟยทิ้งบ้านพิกซาร่าแล้วก็หนีไปใช้ชีวิตกับเขาสองคน ทุกคนเฟยจะทำยังไงดี ดูแววตาอันจริงจังของเขาสิคะทุกคนแบบ ไม่ไม่จะไม่หวั่นไหวไม่มีทางเขาเป็นมาสคอตของเกมนี้ด้วยนะคะเนี่ยโอ้โหนั่นแหละค่ะเฟยได้ main ละ main คนนี้แหละ <laughs> เกมนี้มีระบบกาชาด้วยนะคะเนี่ยโอ้แล้วแบบเขาให้หมุนฟรีด้วยนะคะ ของฟรีใครจะไม่ชอบคะโอเคไปกันเฟยจะได้ main ไหมมันลุ้นไปด้วยกันนะคะนาจิคุงต้องมาขอเถอะ ก็ก็ก็โอเค
性を描きながら
ใช้กระดิ่งคังกุระวาดดาวห้าแฉกแล้วท่องคาถาอาคมนะ
呪文を唱えるんだ。
<gasps> นี่มัน โมโดเรไน ไคเรไน อิมาวะทาดา คุไรยามิ อ้าวผิดเกมผิดเรื่อง
呪文は、うん。
อ๋อ ใกล้มากใกล้เกินไป
霊力以外はと
เอ๊ะเอ๊ะไม่ไฟจะไม่นอกใจจะไม่นอกใจสาวๆแล้วก็ไม่นอกใจคุณนาจิด้วยถึงเข้ามาใกล้ก็เปล่าประโยชน์ถึงคุณจะเป็นสปีชีส์เดียวกันแต่ก็เปล่าประโยชน์
Här i väntan och spelar lite Och pusha på och smeker.
เราลองไปลาดตระเวนกันดูนะคะ โอ้โห มีหลายสถานที่ให้เลือกด้วยนะ ลาดตระเวนเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับการเก็บเลเวล การไปฟาร์มของมา up level อะไรอย่างเงี้ยค่ะ up rank ไปคนเดียวไม่ได้ด้วยนะ ต้องมีหนุ่มๆคู่ใจไป ทีมที่แนะนำมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปปรับอะไรมากมายเลยนะคะ
おう、行こうぜ。
ไปกันเลย อิโคเซค่ะ ก็คือการลาดตระเวนมันก็จะแบ่งเป็นอารมณ์เหมือนเราเดินในเมืองอะค่ะ แล้วก็มันมีซอยแยกไป เราก็ต้องเลือกไปซอยใดซอยหนึ่งใช่ไหม แบบนี้ นี่ แล้วก็นี่ ไปทางไหนก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลย
よし、
ยอด
明日も行くか。
นี่แล้วก็ rank up ด้วยเห็นไหม level up แล้วพอ rank up เราก็จะได้ item มากมายนะคะ ได้กุญแจมาปลดล็อกเนื้อเรื่องเพิ่มด้วย โอ้โห item แต่ละอย่างน่ากินมากเลยอะเป็นขนมญี่ปุ่น มีคัพเค้ก มีคุกกี้ มีอะไรงี้ด้วยนะ มีโมจิ ฮ่านอกจากได้หนุ่มๆเป็นอาหารตาแล้วยังได้มองอาหารเป็นอาหารตาอีกด้วย โอเคค่ะทุกคนต่อไปเราลองมา up ระดับหนุ่มๆของเรากันดูเลยนะคะ นี่เห็นไหมว่าหินอันเนี้ยมันสามารถนำมา up ได้ด้วยนะ เขาเรียกว่ามังงะธรรมะ โอเคลองมา up กันนี่ อ่าได้ชุดด้วยนะคะ อันต่อไปมาแต่งตัวให้หนุ่มๆเนี่ยเราจะสามารถนำเสื้อผ้าที่ได้รับมานะคะ ไปใส่ให้กับตัวละครในหน้าหลักได้ด้วยก็คือกดเข้าเกมมาก็เห็นหนุ่มๆหล่อๆยืนรอเราอยู่เลยนะคะ เกมนี้หลังจากจบบทนำแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีบทรุ่งอรุณ มีบทสายัน แล้วก็บทพลบค่ำนะ บทพลบค่ำเนี่ยเพิ่งมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นบทที่ต่อจากบทรุ่งอรุณนะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมีสามบทเลยล่ะ เป็นเพราะว่าเขาแยกหนุ่มๆกันไว้ยังไงล่ะคะ แยกเป็นเซตๆถ้าเราได้เล่นบทนี้เราก็จะได้ใกล้ชิดกับหนุ่มๆคนนี้ คนที่เมนนาจิคุงอย่างเฟยเนี่ยจะต้องเล่นบทพลบค่ำแน่นอน <laughs> ค่ะ โอ้โห ในเมื่อเมนตัวเองอยู่บทเนี้ยจะไม่เล่นได้ยังไงล่ะคะ จริงไหม ทุกคนก็ลองไปโหลดมาเล่นดูได้นะคะ เฟยจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ผู้หญิงก็เล่นได้ คุณผู้ชายก็เล่นดีนะคะ เพราะว่าเฟยเชื่อมั่นว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็คงชอบดูผู้ชายที่ดูดีหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะ ได้ทางเพจ Facebook Official นะคะ ชื่อเพจว่าอายาคาชิวังวนรักเทพบุตรอสูรนะคะ แน่นอน คือเกมเนี้ยมันเป็นอาหารตาให้กับคนได้ทุกเพศทุกวัย ใช่ ดังนั้นขอนำเสนอให้ทุกคนไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เฟยจะได้เอาเงินไป up size ให้เฟยได้ up size สักทีเถอะ